สวัสดีค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เจ้าไพมา อันอยากกินอยู่แต่แฮ่งอั่นย้านเราเนาะ นี่ป้าเดือนเอาไก่ให้กิน พู้นสิย่างหนีไปไสบุ เตรียมออกหนีแล้ว แต่ว่าเจ้าเสือบ่ทันมาอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นย่างออกไปข้างนอกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ พอได้กินแล้วแล่นหนีแล้วบัดนี้ ป้าเดือนกำลังต้มน้ำอั่นให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ป้าเดือนก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายดอก ป้าเดือนก็อั่นอุ่นกับข้าวเก่ากับผัดบรอกโคลีกับอั่นหน่อไม้ฝรั่งเนาะค่ะเนาะ มีเท่านั้นป้าเดือนเฮ็ดกับข้าว นอกนั้นมีแต่กับข้าวเก่าซื่อ อันนี้ป้าเดือนก็อุ่นอั่น บ่แม่นอุ่นดอกนึ่ง นึ่งอันนี้ นึ่งหมูยออันใหญ่เนาะค่ะเนาะ นึ่งหมูยอให้เพิ่น นี่ป้าเดือนกำลังต้มน้ำให้เขาเจ้าอยู่ เบิ่งบรรยากาศแดดคักคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้ยังบ่ทันได้มีนกบินมาจักตัวอยู่ แมวตัวใดร้องเนาะบัดนี้เนาะ ร้องอยู่ทางใดเนาะแมวนี่เนาะ แมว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  หึ ร้องอยู่ทางใดล่ะ โอ้ อ้อมไปมาฮ้องทางพี้แล้วพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนนึกว่าแล่นไปทางไหนพู้นน่ะ อ้อมไปทางพู้นมาฮ้องอีกแล้ว นี่ แล่นอ้อมไปทางพู้น สอดมาทางในครัวพี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งนะ อือ เสียงเพิ่นร้อง ป้าเดือนนึกว่าร้องอยู่ไส ยังบ่อิ่มติหา มื้อนี้หัวอาหารป้าเดือนเบิดพอดี เดี๋ยวป้าเดือนสิได้ออกไปซื้อหัวอาหารมาไว้ให้แมวก่อนเนาะค่ะเนาะ มึงนั่งตรงปง อันแมวตัวผู้เด้อค่ะเด้อตัวนี้ ป้าเดือนเอิ้นแมวอั่นไพ ชื่อเจ้าไพ พอเจ้าไพมาเจ้าเสืออั่นบ่ทันได้มาอยู่ มื้อคืนเห็นมาแวบเดียว ป้าเดือนเอาอาหารให้กินแล้วก็หนีไปทางใดแล้วบ่ บ่ทันมาอีกอยู่ นี่เจ้าไพมาแต่เช้าเลยมื้อนี้ ป้าเดือนตื่นขึ้นก็เห็นเจ้าไพร้องแมวแมวอยู่ นึกว่าหนีแล้วยังยังอยู่ วนไปวนมาอยู่แถวนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นถูกกลิ่นนั่นที่ป้าเดือนอบของ เพิ่นย่างไปแล้ว ย่างด้อมๆไปแล้ว ย่างหนีอีกแล้ว เพิ่นได้กลิ่นนั่นป้าเดือนอบอันนี้ ป้าเดือนอบไก่ อบไส้กรอกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ไก่เขาสวนกวางเด้อค่ะเด้อ เพิ่นไปซื้อมาหลายโตอยู่ ป้าเดือน เพราะว่าเขาเอามาแล้วเขาก็สับเป็นห่อเป็นห่อให้เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็อุ่นเข้าไปข้างในแหน่แล้วล่ะ อันนี้ป้าเดือนก็อุ่นแล้ว เป็นของเก่า อันนี้เป็นปลาที่เพิ่นซื้อมา กับอันอยู่ในเตาอบ กำลังอุ่นให้เพิ่นกินอยู่ จักหน่อยก็นั่น เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ออกจากนี่ไปนอนอยู่พู้น อืม แล่นหนีจากป้าเดือน ป้าเดือนนึกว่าสิหนีไปแล้วไปนอนร้องแง้วแง้วอยู่พู้น เบิ่งท่านอนเขา มันหลับตามึงมึงแล้วพี่น้องเอ้ย นอนท่าสำบายเลยเบิ่งนี่หลับตามึงๆเลยพุ่น ย่างไปใกล้บ่ได้เด้คันไปใกล้แล่นหนีโลด อือ ตัวใหญ่ใหญ่แง้ว หลับตาอีกแล้ว นอนท่าสบายเลยเนาะค่ะเนาะ พื้นพื้นนั่นกระเบื้องเขาสิเย็นเนาะเขาก็เลยนอน เบิ่งท่านอน แมวคันเขานอนแหน่เขาหลับตาโลดเนาะพี่น้อง ถ้าแต่เขาลงน้อยน้อยเขาก็หลับตาได้ ไปเดินไปใกล้เดี๋ยวเขาสิย่างหนี นอน เจ้าเสืออั่นแต่ก่อนก็เป็นจั่งซี้ล่ะบ่คุ้นชินกับป้าเดือนพอเอาไปเอามา ใช้เวลาเป็นปีเนาะจั่งค่อยคุ้นชิน มารอบหลังนี่มาเฝือนำขานำแข้งป้าเดือน ป้าเดือนก็เริ่มลูบหัวลูบหยังได้แหน่แล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเขานอนหลับพู้น เอาเอาท่าสบาย พู้นนอนหลับเฉยเลย เพิ่นสิสำบายซะได้บุ เอาหลับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตารักตารักเบิ่งลายเขางามงามพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ได้เป็นสามสามลายเนาะเขาเอิ้นแมวสามสีเนาะ อันนี้เขามีสองสีหนึ่ง เขามีน้อยน้อยสีหนึ่ง เขาก็เลยอันนั้น ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆให้กินบ่บกจกบ่ลงให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงาม ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกป้าเดือนเอากับข้าวกับน้ำให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ กับเจ้าแมว ให้เบิ่งอั่น ปิดคลิปให้เจ้าแมวเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาขายอั่นผลไม้แล้วเดี๋ยวสิเข้าของป้าเดือนหวัดดีค่ะ